โอ้โหโหโห
เฮ้ยตาต้า
วันนี้ซานต้าจะมาแจกของขวัญ
ได้ตาต้ามาตาต้ามา
อยากได้ของขวัญใช่ไหม
ได้ได้อยากได้
วันนี้ซานต้ามีอะไรมาให้ด้วย
อะไรอ่ะ
อยากรู้ไหม
โอ้อยากรู้สิ
อาฮ่า
อะไร
นี่ไง
เฮ้ย
Squad, turn that shit up, man.
กูให้มึงคิดและเดินตามทุกคนในแก๊งกูโหดสัตว์ในตอนกูบนธนาคาร คำสาปยังกูยังทนทานนะไม่ว่าจะหน้าไหนๆกูส่งไปอยู่กับยมบาลคลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดหมัดกูเร็วจริงยิ่งกว่าพายุทอร์นาโดคือมึงอยากเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำได้แค่มโนไม่ต้องมาบอกเพราะกูไม่โตทำพวกกูนอนอยู่ที่คอนโดกูจุดบุหรี่และสูบขึ้น smoke ไว้อยู่หน้าคอมอ่ะโอเคโอกาสไม่หนาวเชื่อตอนนี้แม่งน่านอนอ่ะก็ชีวิตของเรามันไม่มีอะไรจะแน่นอนอ่ะขอโทษที่ไม่ได้ตอบว่าตอนนั้นพี่ไม่ได้ออนที่กูไม่พูดถึงเรื่องหีเพราะกูไม่เคยจะเย็ดใครมาแต่ fucking hater กูไม่รู้จักด้วยซ้ำไปไม่ต้องมาตีซีกูไม่อยากทำน้องมึงแตกใน Got a bad bitch สักแค่แปลกไปแต่ก็ทำแม่มึงแตกในคิดเทคิมิดาให้มึงคิดอีกคิดอีกคนบางว่าคนพ้องไม่ได้สอนหรือว่าสมองไม่พัฒนากูบอกมึงแล้วกี่รอบกี่รอบกูย้ำตลอดว่าเสียเวลาคุยกับมึงมันเสียเวลากูลูกศิษย์เทวดาไม่ต้องสามไอสัตว์พวกกูมันเด็กนอกสภาตัวไหนยังมีปัญหาถ้ามึงเข้าใจกันนัดกันมาแล้วกูไม่คุยกับพวกกระจอกเพราะพวกกระจอกมันเสียเวลาคุยกับพวกพี่มัน real จริงแบบ real จริงแบบ real เติร์กโหดว่าไหนสัตว์ก็ทำพวกแม่งเป็น real hurt งงชิบหายสัตว์ไม่อ้างตัวเองเป็น real เติร์กเติร์กแค่ไหนสัตว์วันๆมึงใส่แค่เสื้อเชิ้ตจับเมียแม่งเอามานั่ง gangbang กูซอยเขาย้ำไอสัตว์กูซอยเมียแม่งแบบโคตรแรงเสียเวลาชิบหายกูต้องมารอไฟแดงแต่เมียมึงบอกโคตรชอบพี่คะหนูชอบแรงแรงอ่ะใช่ตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะตัวไหนอยากมีปัญหาตัวไหนใครอยากจะเอาอ่ะ ตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะเรื่องอื่นนะเอาไว้ก่อนกูสนแค่เรื่องกูไม่ใช่แบบมึงไอ้ของก๊อปจีนแดงอ่ะมันไม่เหมือนพวกกูกูใส่แต่ของราคาแพงอ่ะของดีอยู่ในกระเป๋ามันทำให้กูนั้นตาแดงอ่ะขอโทษที่เติมมาเยอะก็พวกพี่มันโคตรแกงก็มาว่าอย่างเธอเศร้าเลยเดินเข้ากันไปปลอบอ่ะเห็นว่าเธอไม่ชอบเลยดึงเธอเข้าไปกอดอ่ะรู้ตัวเธออีก็แอบชอบมาตลอดอย่าเผลอนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะเข้าไปต่อตอนนี้กูอยู่ที่ MK กูอยู่กับ My G อ่ะพวกกู rap talk rap god wanna be อ่ะได้ข่าวอยากเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำไม่ได้สักทีสงสารที่ผายสัตว์เดี๋ยวฟอร์มแบบกูแต่ได้แค่ wanna be กูก็ที่นี่มัน NYK อ่ะเดี๋ยวแบบ MMA อ่ะต่อยกัน3ยกเต็มหามเพื่อนมึงลงในเปต่อยกี่ทีพวกมึงก็เซอ่ะสาวๆอยากจะเพอ่ะเอาแล้วไงไอ้สัตว์ถ้าอยากชนะก็อย่าลังเลดิสาวๆเพื่อนมึงหายมึงก็ไปถามเพื่อนมึงดูเหอะตอนนี้กูไม่ว่าเพราะกูทำเพลงอยู่ที่ตัวอ่ะถ้ามึงไม่เชื่อก็อยากให้มึงนั้นเข้ามาดูแต่ถ้าเมียมึงหายเมียมึงอาจจะอยู่สตัวอยู่กับกูอ่ะไอ้เหี้ย สัตว์ เหี้ย เมาเมานอนดีกว่าไอ้เหี้ย
เธอแกล้งทำเป็นไม่ได้อินเพิ่งมารู้ว่ารักของเธอใช่ไม่ได้จริงฉันจะก็เรียกเธอทำเป็นไม่ได้อินแล้วเธอคง stuck in my dream แต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมหรอก baby you don't know you gone going crazy ฉันเอาแต่ถามตัวเองว่าทำอะไรผิดอยากเธอนั้นก็มารักแต่มันไม่มีสิทธิ์มันไม่มีสิทธิ์ แล้วขาดกันเพราะเหตุผลของกันและกัน ที่ฉันอธิบายเป็นยังไงเธอก็ไม่ฟัง Pretty girl ฉันแค่คิดว่าเธอคือ number one เธอคงคิดว่าฉันมันโง่และคิดว่าตามไม่ทัน ฉันไม่มีเวลาไปอธิบาย up to you เพราะรู้เธอเป็นยังไงฉันเองนั้นก็พอจะรู้อยู่ เธอไม่เคยจะฟังคำอธิบายที่ฉันกำลังพูด ฉันไม่เคยจะดีสำหรับเธอ in a bad mood I fall down in a bad mood I go out of I fall down in a bad mood ฉันไม่โอเคเอาจริงก็ sad you I go out of I fall down in a bad mood I fall down in a bad mood I go out of I fall down in a bad mood ฉันไม่โอเคเอาจริงก็ sad you I go out of I fall down in a bad mood ไม่ได้อินเพิ่งมารู้ว่ารักของเธอใช่ไม่ได้จริง ฉันจะก็เรียกเธอทำเป็นไม่ได้อินแล้วเธอคง stuck in my dream และความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมหรอก baby You don't know you gone going crazy ฉันเอาแต่ถามตัวเองว่าทำอะไรผิดอยากเธอนั้นกลับมารักแต่มันไม่มีสิทธิ์มันไม่มีสิทธิ์
Yeah, you was my baby เวลาฉันอยู่กับเธอมันก็จะ crazy เธอก็รู้ฉันวิ่งตามจาก paper ถ้าเธออยากจะเจอ see you later Yeah, I'm in a bad mood, I'm in a bad mood รู้ว่าเธอยังอยากมาหา yeah, that's true แต่เธอยังชอบเพลงเกมสมัยก็ไม่รู้ ความรักที่ toxic ควรจะพอที่ฉันไม่อยู่ Get high 'cause I miss you every night เพลอกดโทรไป every time ทั้งที่รู้ว่าเธอยังอยู่กับมัน But I don't give a fuck วันนี้อยู่กับฉันพรุ่งนี้เธออยู่กับมัน Shawty a bad bitch ใครก็ตามเธอไม่ทันต่อให้เธอเป็นเหมือนเดิมฉันก็คงไม่เอา no no no
เธอแกล้งทำเป็นไม่ได้อินเพิ่งมารู้ว่ารักของเธอใช่ไม่ได้จริง ฉันจะก็เรียกเธอทำเป็นไม่ได้อินแล้วเธอคง stuck in my dream และความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมหรอก baby You don't know you gone going crazy ฉันเอาแต่ถามตัวเองว่าทำอะไรผิดอยากเธอนั้นกลับมารักแต่มันไม่มีสิทธิ์มันไม่มีสิทธิ์
เดี๋ยวนี้ลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาดิ